ขั้นตอนการลงทะเบียนและการเข้าใช้งาน Roblox ด้วยโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์เคลื่อนที่ เข้าไปที่การติดตั้งแอปพลิเคชันบน Play Store หรือ App Store พิมพ์ในช่องค้นหาว่า Roblox Roblox จะปรากฏแอปพลิเคชัน Roblox ทำการกดติดตั้งแอปพลิเคชันและรอสักครู่ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วกดเปิดเพื่อเปิดแอปพลิเคชัน Roblox จะปรากฏหน้าต่างล็อกอินเพื่อเข้าใช้งาน หากยังไม่เคยลงทะเบียนใช้งาน Roblox มาก่อน ให้กดลงทะเบียน จากนั้นกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนโดยใส่วันเดือนปีเกิด จากนั้นใส่ชื่อผู้ใช้ โดยต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลข และจะต้องไม่ซ้ำกับผู้อื่น หากชื่อผู้ใช้ซ้ำระบบจะรายงานว่ามีชื่อผู้ใช้นี้อยู่แล้ว ให้ทำการเปลี่ยน กำหนดรหัสผ่านอย่างน้อย 8 ตัวอักษร จะเลือกหรือไม่เลือกเพศก็ได้ จากนั้นกด ลงทะเบียน และปรากฏชื่อผู้ใช้ของเราที่มุมซ้ายด้านบน จากนั้นกดที่ช่องค้นหาให้พิมพ์ STOU Learning STOU วรรค LEARNING กดค้นหา จะปรากฏ STOU Learning ขึ้นมา ให้กดที่ STOU Learning จากนั้นกดปุ่ม Play สีเขียว รอสักครู่แอปพลิเคชันจะเปิด STOU Learning ขึ้นมา โดยจะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที เพื่อโหลดโมเดลและสภาพแวดล้อม ทำการปรับให้จอโทรศัพท์สามารถปรับมุมมองได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนอัตโนมัติ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการลงทะเบียนและเข้าใช้งาน Roblox แล้ว